ที่หัวใจเห็นชัดเจนไหม ให้เห็นชัด ที่ไตไตสองข้าง รู้ไปที่ไต รู้สว่าง รู้ความสว่างที่ในกลางในกลางใน center ของไต ของไตแต่ละข้าง ต่อมหมวกไต แล้วก็ไปที่ กระเพาะปัสสาวะ รู้ใน center ของกระเพาะปัสสาวะ ของผู้ชายก็เป็น prostate ต่อมลูกหมาก ผู้หญิงก็จะเป็น uterus รู้ไปในกลางในกลางใน center อาจารย์ว่ารู้สิ เอามือซ้ายตั้งก็ได้ถ้าไม่ชัดเจน มือซ้ายวางไว้ก่อน ที่ใต้สะดือ มือขวาซ้อนทับ ให้เห็นสว่างที่นั่น จากการหนึ่งก็สว่างที่นั่น อันนี้เป็นพลังพิเศษ เอ แต่โน้ตรู้ที่สว่างที่หัวใจ อย่างน้อยๆก็สัมผัสได้ว่ามือเธออุ่น แต่หลวงพ่อก็ให้ไปแล้วนะ โชคดี สัมผัสได้ก็ ก็ได้สัมผัสไม่ได้ก็ได้ ถือว่า บำเพ็ญบุญบำเพ็ญบำเพ็ญกุศล มามากแล้ว แต่ขอให้ทำหน้าที่กัน ยังนึกถึงว่าเออใครที่จะช่วยแทนอาจารย์โน้ตได้บ้างก็ดี อาจารย์โน้ตรูปเดียวก็คงที่จะหนัก ช่วยกัน จักระหนึ่งเปิดได้ยิ่งใหญ่มากสว่างมาก โยมตุเห็นชัดนะ ชัดเจน ทิพย์เนี่ย อาจารย์ว่านะถึงจะสัมผัสได้ก็ดีสัมผัสไม่ได้ก็ดี ของท่านก็เปิดหมดเลย ที่ต่อมลูกหมากก็เปิดดีเลย ฝึก เอามือวางไว้ที่ ท้องน้อยบ่อยๆ รักษาตัวเอง ไม่ต้องรอให้ผม มาตอนเช้าตอนเย็นหรอก ช่วยตัวเอง อยู่ อย่างมีสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วย ถ้า จะป่วยก็ต้องยอมรับความป่วยแต่ก็ต้องดูแลตัวเอง ให้ป่วยน้อยลงจนกระทั่งไม่ป่วย คนไม่จริงก็ดีอ้วนอ้วนรู้สึกไหม คุณโต น้อย คุณละพี คุณ ซี เจ เอสเตอร์นี่เธอชื่ออะไรลูก
ชื่อติ้งค่ะหลวงหลวงพ่อ
หลวงพ่อถามสองครั้งแล้วแหละ
ตุ้งติ้งก็ได้ค่ะง่ายดี
ติ้งแล้วรู้สึกสว่างไหม
สว่างค่ะแล้วก็สุขภาพเบาสบายโปร่งขึ้นเยอะเลยมากค่ะ
เธอเห็นไหมว่าจักระหนึ่งเธอเปิดดี
ค่ะสว่างสว่างไปทั่วเลยค่ะ
เห็นชัดเจนนะ
ค่ะ
รู้ไหมว่าดวงตาที่สามเธอสว่าง
รู้สึกค่ะแล้วก็พยายามเปิดมาหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เด้ง
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ ดีดีค่ะรับรู้อะไรมากมายค่ะแล้วก็ จิตใจนี่สงบ อยู่เหนือทุกข์ได้ค่ะตอนนี้
ดีแล้วแล้วเธอทำงานอยู่เธอทำเกี่ยวกับ real estate เหรอ
มีบ้านให้เช่าห้าสิบกว่าหลังค่ะแล้วก็ร้านอาหารสามร้านค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยติงเธออายุเท่าไหร่ลูก
สี่สิบแปดค่ะทำโฆษณามาก่อนค่ะพวกโปรแกรมเมอร์ค่ะ
เดี๋ยวสิแล้วเธออยู่ที่ไหนพัทลุงเหรอ
คนพัทลุงค่ะแต่มาอยู่พัทยายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
บ้านที่พัทยาเหรอที่ให้เช่า
ค่ะ
เธอเก่งนะลูกเธอรู้สึกไหมว่าที่หลวงพ่อให้พลังไป ปัญญาที่เธอเห็นแสงสว่างในปัญญาเธอเห็นไหมรู้สึกไหม
รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็ปฏิบัติมาเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นตัวเองอย่างนี้
ค่ะตอนนี้เหมือนกับว่าอยู่ในกรอบ แล้วก็ถือศีลปฏิบัติธรรมมาตลอดค่ะ
เธอมีครอบครัวไหมลูก
หย่ากับสามีสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แล้วมีลูกไหม
มีค่ะ
ลูกโตแล้ว
สิบสามขวบค่ะ
สอนลูกให้อยู่ในคุณธรรม
ค่ะเมื่อกี้ก็มานั่งแล้วไปแล้วค่ะ
ดีแล้ว
ค่ะ
คุณพ่อก็ ไม่มีอย่างอื่นจะให้พวกเราทุกคนเลย เพราะว่า
ดีใจที่ได้เจอหลวงพ่อ
ธรรมะเนี่ย ธรรมะนี่มัน มันไม่จำแนกแจกแจง คนดีคนชั่ว คนรวยคนจน
ค่ะ
คนมีบุญคนไม่มีบุญ ถ้าบุคคลใดต้องการเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลง
สาธุค่ะ
สมัยพุทธกาลนะ แม้ทั้งจันทานก็ยังเป็นพระอรหันต์ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น พราหมณ์เป็นกษัตริย์อย่างเดียว ทุกวรรณะ แล้วก็ไม่มีวรรณะ เมื่อเธอบำเพ็ญบุญให้ดี บำเพ็ญบุญไม่ติดบุญ ไม่หลงบุญไม่ติดบุญ ไม่ไม่เอาบุญมาเป็น ฉากบังหน้าแต่ทำความดีด้วยกันไม่ติดบุญไม่หลงบุญ รู้จักเสียสละ รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ ถ้าเธอทำให้ดี เธอจะรู้ว่าบ้านเช่านี่ไม่ง่ายเลย
ค่ะ
คนอาศัยอยู่คนดีก็ดีคนไม่ดีก็ วุ่นวายไปหมด
ใช่ค่ะ
เธอไม่ว่างเลยแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีบ้านเยอะแล้วจะดีนะบางที บ้านเยอะก็ปัญหาเยอะ
ค่ะตอนนี้ไม่ไม่
เห็นนั่นคือ ดีแล้ว ถ้าเธอทำได้ดีก็ดี
ค่ะ สาธุค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานนะว่า ไม่มีคนดีเข้ามา คนชั่วอย่าได้พบอย่าได้เจอ คนดีคนมีคุณธรรม คนมีศีลมีธรรมคนที่ใจสะอาด คนที่รักความสะอาด บางคน คนดีก็จริงแต่ไม่ไม่รักความสะอาดก็ยังดีไม่ไม่ถึง
ค่ะ
ที่หลวงพ่อพูดถึง มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติ เธอต้องไปทางธรรมนี้ ทุกคนนะที่พูดนี่ คนที่มีมนุษย์สมบัติ คือคนที่มีศีล ศีลคือบุคคลที่มีจิตใจเป็นปกติ ปกติเป็นธรรมชาติ เห็นทุกอย่างเป็นไปตาม ตามธรรมะ อยู่กับโลกภายนอกเรื่องดีเรื่องชั่วมีเยอะ เรื่องบาปเรื่องบุญมีเยอะ แต่ถ้าเราจิตเราเหนือ เหนือจากการยึดติดในบุญในบาปเหล่านั้น เราก็จะได้เห็นชัด เห็นตัวเองชัดเจนแล้วจะเห็นผู้อื่นชัด อ่านตัวเองได้แล้วก็จะอ่านผู้อื่นได้ ได้รู้จักได้เห็น ได้เข้าใจ แล้วก็ ไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้ดีแล้วที่ดีกว่านี้ยังมีอีก ตอนนี้สะอาดแล้วยังสะอาดกว่านี้ยังมีอีก ที่บริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์กว่านี้ก็ยังมีอีก ที่ว่าดีแล้วสมบูรณ์แล้ว ที่ดีแล้วสมบูรณ์แล้วกว่านี้ก็ยังมีอีก เจ้าชายสิทธัตถะนะ ต้องละหมดสละหมด
สาธุสาธุ
สละหมดแล้ว ออกมหาภิเนษกรม ไปแสวงหาโมกขธรรม ก็ยังไม่ได้เลยในเบื้องในเบื้องต้น ภาพในอดีตเข้ามาลุมเร้า รบกวน ไม่ใช่ง่ายเลยที่จะได้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สละชีวิต สละทุกอย่าง ร่างกายจิตใจนี่สละหมด บำเพ็ญทุกขกิริยา จนทั้งว่าที่สุดของที่สุดแล้วพระองค์รู้ว่า ปางตายแล้ว ก็ยังไม่สำเร็จ จึงได้เลิกมา เดินทางสายกลางมาพบทางสายกลาง นั้นพวกเราโชคดี ที่มันไม่ต้องไปเริ่มอย่างพระพุทธเจ้า
สาธุค่ะ
ไม่ต้องไปบำเพ็ญทุกขกิริยา ไม่ต้องไปบำเพ็ญ อะไรมากมาย นั้นเธอมีบุญก็ ใช้บุญของเธอให้เป็นประโยชน์ เธอมีความดีก็ทำความดีของเธอให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ตนเรื่องประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาท ถ้าเธอทำทำตัวเองไม่ประมาทใช้ชีวิตไม่ประมาท เธอตั้งจิตตั้งจิตอธิษฐานดีๆ
ค่ะ
เช่นนั้นคนที่จะมาเช่าก็ขอให้คนดีเข้ามาก็จะมีคนดีเข้ามา คนไม่ดีก็อย่าได้พบอย่าได้เจอ
สาธุ
ใน ในมงคลสามสิบแปด เรียกว่า อเสวนาจะพาลานัง ไม่คบคนพาลไม่คบคนชั่ว ปันทิตานันจะเสวนา คบบัณฑิตคบผู้รู้ คบคบคนดี พูดง่ายหรอก แต่เราต้องเจอบท
แต่ทำยาก
ยิ่งยิ่งไม่อยากเจอจะยิ่งเจอจำไหม ก็ตัวอยากเนี่ย กับไม่อยากเนี่ย เราเรียกว่าภวตัณหา กับวิภวตัณหา มันเกิดมา อยากกับไม่อยากเนี่ยนะ อืม ตัณหาเหล่านี้มันจะมาอยู่กับเธอ มันจะมาทดสอบเธอ ก็
ทุกวัน
ทุกๆคน ถ้าได้ฝึกจิตฝึกกาย ถ้าได้ เข้าไปสัมผัส เห็นจิตในจิตที่ธรรมะพูด ที่เราพูดก่อนว่าที่หลวงพ่อ หลวงพ่อปราโมทย์ท่านสอน ว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ พบจิตให้ทำลายจิต ท่านก็มาถาม มาบอกหลวงพ่อพุธตอนนั้นหลวงพ่อพุธยังมีชีวิตอยู่ ว่า หลวงพ่อครับ ผมยังไม่สามารถทำลายผู้รู้ ได้เลยครับ ขนาดท่านปฏิบัติ ได้เก่งมากแล้ว ท่านผ่านรูปฌานอรูปฌานได้สมบูรณ์แล้ว ท่านมีสติมีปัญญาที่ค่อนข้างจะสูงมากแล้ว ก็มาถามหลวงพ่อพุธ ถ้าพวกเธอปฏิบัติได้ เธอต้องปฏิบัติอย่างนี้ <coughs> เธอรู้จักตัวรู้ใช่ไหม เมื่อรู้แล้วจะมีธาตุรู้เกิดขึ้น ธาตุรู้ตัวนี้ เป็นธรรมธาตุ คุณจิตสุภาเข้าใจไหมฟังรู้เรื่องไหมที่หลวงพ่อพูดมา
เข้าใจเจ้าค่ะ
แต่ถ้าเรา เข้าไปเข้าไปสัมผัสตัวผู้รู้ ตัวเราคือผู้รู้ผู้รู้ก็คือเรา แล้วก็กลายเป็นธาตุรู้ เป็นธรรมธาตุขึ้นมา รู้นี่มันจะวาง มันจะวางตัวรู้ของเรา วางหมายถึงว่า ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนรถไฟที่มันวิ่งอยู่บนราง รถไฟไม่ได้ตกรางนะวิ่งอยู่บนรางแบบปกติแหละ ไปไหนก็ อยู่บนราง วิ่งเร็วก็อยู่บนราง วิ่งช้าก็อยู่บนราง รางรถไฟ ถึงสถานีก็จอด จิตก็เป็นลักษณะนั้นตัวธาตุรู้ผู้รู้ก็เป็นอย่างนั้น เห็นจิตในจิตก็เห็นในนั้น แล้วมันจะ ว่างแล้วมันจะโล่งว่างไปเอง ธรรมะคือความโล่งความว่างความใสความสะอาด ตัวตถาตาก็จะเกิดที่นี่ มันเป็นเช่นนั้นเองอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง แล้วมันวางเองจากความเป็นตัวผู้รู้ธาตุรู้ ทุกคนต้อง ยังฝึกอยู่นะ ในพวกเราทั้งหลายนี่ ยังมีอารมณ์อยู่ อารมณ์ยังมาปรุงแต่งจิตอยู่ อารมณ์ยังอยู่เหนือจิตเลย ที่ว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ก็อยู่ตรงนี้ พบจิตเห็นจิตก็ให้ทำลายจิตเนี่ย เมื่อมัน โล่งมันเบาแล้ว พอเผลอ ถ้าจิตยังไม่สมบูรณ์ ปฏิบัติยังไม่ได้สมบูรณ์ พอเผลอ ไอ้ตัว กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา มันจะกลับมาอีก ถ้าเรา ติดอยู่กับมัน หลงไหลไปกับมัน ชาตินี้ก็ไม่จบ ต่อไปอีกชาติหนึ่งชาติหน้า ต่อไปอีกชาติหนึ่งชาติหน้า ถ้าเรา ฝึกฝนอบรมตัวเอง แม้จะไม่จบก็ไม่เป็นไร ก็ยังอยู่ในมรรคมรรคคือเส้นทางในการปฏิบัติที่หลวงพ่อพูดถึงว่า รถไฟที่ยังอยู่บนรางเนี่ย มรรคคือทางที่ปฏิบัติเส้นทางที่เราจะไป ถ้าเรารู้ ถึงเวลามันจะรู้เอง ว่าเราในโลกแล้วหมดแล้ว เหมือนแม่ไก่ฟักลูกไข่ ฟักลูกไก่ฟักไข่ พอครบยี่สิบเอ็ดวัน ลูกไก่จะกระเทาะเปลือกออกมา พบผู้รู้ทำลายผู้รู้ก็ตัวนั้นลูกไก่ก็จะกระเทาะเปลือกออกมา เปลือกไข่ก็ ถูกทำลาย เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายก็ เป็นผู้ที่กำลังฟักไข่อยู่ ถ้าไปหลงร่าเริงอยู่กับ เรื่องกิเลสเรื่องชอบไม่ชอบ เรื่องบาปเรื่องบุญ เราก็จะเวียนว่ายอยู่อย่างนี้ เวียนว่ายในวัฏฏะสงสารอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ เข้าใจในตัว ธรรมธาตุตัวนี้ให้ได้ ก็เริ่มจากการที่เรา ต้องตั้งใจปฏิบัติ เล่นๆกับมันไม่ได้แล้ว ก็ พูดหลักส่วน มันก็จะลึกซึ้งหน่อย ถ้าทำได้ก็ เราก็ได้ประโยชน์ ความร่มเย็นเป็นสุขเกิดขึ้นในกลางใจแล้ว ความร่มเย็นเป็นสุขจะมีแสงสว่าง แสงสว่างที่เธอมีอยู่ตอนนี้ มันใช่แต่มันเป็นเพียงเบื้องต้น มันยังไปอีก อย่างน้อยๆก็ได้เห็นจิตตัวเอง อย่างน้อยๆก็ได้รู้จักตัวเองแล้ว รู้จักอัตตาตัวตนแล้ว
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะหลวง
ครับผม ถ้าเราได้เข้าใจตัวนี้แล้ว เราจะ วางจิตได้ จะปิ่นพอฟังรู้เรื่องบอก แปด ไม่ใช่รัตนาคุณอุ้ยแมวเนี่ย ปฏิบัติกันมานานแล้ว ก็ ก็ให้ทุกคนได้ ฝึกอบรมอย่างนี้ ก็ คงไว้ เป็น ทิ้งห้วนๆสั้นๆอย่างนี้แหละ ให้เราได้ เข้าใจนะ โยมตูเข้าใจนะ ชนะครับ ได้ทุกๆคน
สาธุเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
ขอให้ เข้าใจคุณภาพอพอฟังรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับ หรือว่า บุญที่ได้ มาปฏิบัติด้วยกัน ธรรมะอย่างนี้ไม่ค่อยมีใครสอนเธอเท่าไหร่หรอก ไม่แต่สอนให้เธอรวยรวยรวยนะ ขอให้ทุกคนรวยรวย เอาไว้ให้ทุกคนประสบแต่ความสันติสุข ก็เจริญพร้อมด้วยสิริอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติจงไพบูลย์ จนถูกต้องทุกถ้วนทุกประการทุกท่านทุกคน ด้วยคุณพระและกุศล อันเป็นที่ยิ่ง ด้วย